สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักทรัพย์เจริญพรบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็ ทำสแลนเสร็จแล้วนะครับผมเตรียมที่จะนำบอนสีมาไว้นะครับผมวันนี้ก็ เป็นวันที่ พายุเข้านะครับผมโน่นนะครับท้องฟ้าเมฆ เคลื่อนไหลผ่านเร็วมากครับผม โอ้โหนี่นะครับผมต้อนรับ สวนบอนสีใหม่นะครับผมสแลนที่เราทำไว้นะครับ ลมแรงมากครับผม นี่นะครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะทำใหม่อีกทีนึงนะครับผม แล้วก็จะกางสแลนยาวมานี่นะครับผมโอ้เสียงฟ้าร้องนะครับผม นี่นะครับพายุเข้านะครับผมวันนี้ครับ นะครับ นี่ครับผม พายุเข้าลมแรงมากครับ นะครับ ดูท้องฟ้านะครับผมสงสัย ฝนจะตกนะครับผม <laughs> ฟ้าร้องนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมหน้าบ้านนะครับผม พายุแรงมากครับผมตอนนี้ครับ โอ้พายุเข้านะครับ โอ้ดูเมฆ ก้อนเมฆ น่ากลัวมาก ก้อนเมฆดำน่ากลัวมากครับ โอ้ ดูเมฆไหล ที่นี่บุรีรัมย์นะครับ อำเภอประโคนชัยนะครับ โอ้โห ลมแรงมากครับ พายุเข้านะครับ ไม่ใช่พายุสุริยะนะครับผม พายุจริงๆนะครับ นู่น ฟ้าร้องนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ที่นี่สวนทรัพย์เจริญพรนะครับ พายุแรงมากเลยนะครับ